ช่างเพชรคะประโยชน์ที่ได้รับจากการได้ใบรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพคืออะไรคะ
คือว่าสร้างมาตรฐานให้กับเราและก็ลูกค้า เชื่อมั่นว่าเราตัวจริงครับที่สำคัญเลยครับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพถ้าเราไปยื่นกู้ธนาคาร
คือตัวจริง
อนุมัติไวครับผม
สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรวหัสยาค่ะ และนี่คือรายการที่นี่มืออาชีพ รายการที่จะทำให้คนในอาชีพกลายเป็นมืออาชีพค่ะสำหรับช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยเราเชื่อว่าหลายคนกำลังเจอเรื่องราวที่หนักหน่วงรุนแรงนะคะ และในสถานการณ์แบบนี้นะคะมืออาชีพของเราเนี่ยก็ลำบากไม่น้อยเลยละค่ะ แต่พวกเขาก็ยังคงอดทน แล้วก็สู้กันต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสุดยอดมืออาชีพ ช่างตัดผมยอดนักสู้ค่ะ กับที่นี่ค่ะ Barber Truck นะคะ หรือว่ารถตัดผมเคลื่อนที่คันแรกและคันเดียวของจังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันค่ะว่าวิธีการปรับเปลี่ยนของเขาเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนมาได้ยังไงไปค่ะ และตอนนี้นะคะมาอยู่กับช่างเพชรแล้ว สุดยอดมืออาชีพ ช่างตัดผมยอดนักสู้ของเราสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
งั้นถามเลยไปไงมาไงจากการมีหน้าร้านถึงมาเป็นรถ
เราคิดไว้ว่ามันไม่มีใครออกมาไงเราก็ต้องเข้าไปหา
ค่ะ ถึงเวลาก็คือจะมีรถแบบนี้ไปมีที่นั่งแบบนี้
ใช่ครับผม ครับผม
ก็คือตัดได้ทีละหนึ่งท่าน
หนึ่งคนหนึ่งคนครับ
แล้วมาตรการในเรื่องของการทำความสะอาดล่ะ
ลงชื่อที่วัดอุณหภูมิแล้วก็
เจลล้างมือ
เจลล้างมือครับผมแล้วก็มีตัวฆ่าเชื้อ
ค่ะ คือหมายถึงว่าเราก็มีการพ่นทำความสะอาดตลอด
ครับผมมีการพ่นครับผม
ช่างเพชรคะประโยชน์ที่ได้รับจากการได้ใบรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพคืออะไรคะ
คือว่าสร้างมาตรฐานให้กับเราและก็ลูกค้าเชื่อมั่นว่าเราตัวจริงครับ
คือตัวจริง แล้วก็มีส่วนในการเพิ่มรายได้ด้วยไหม
เพิ่มรายได้ก็คือว่า
เพิ่มจำนวนลูกค้าและเขามั่นใจมากขึ้น
ครับผมเขามั่นใจในตัวเราว่าเราผ่านการอบรมมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพมาที่สำคัญเลยครับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพถ้าเราไปยื่นกู้ธนาคาร อนุมัติไวครับผม
งั้นวันนี้ขอบคุณช่างเพชรนะคะขอให้สู้ๆแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปไวๆด้วยกันนะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับผม
สำหรับใครที่ดูอยู่นะคะแล้วสนใจอยากจะลองปรับเปลี่ยนธุรกิจของท่านดูลองดูค่ะอาจจะเป็นกรณีของช่างเพชรเป็นตัวอย่างอยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็สู้นะและที่สำคัญค่ะถ้าเกิดว่าคุณมีใบรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยคุณสามารถใช้เป็นหลักฐานในการขอสินเชื่อจากธนาคารออมสินได้ด้วยหวังว่าจะเป็นเงินก้อนนะที่สามารถต่อลมหายใจให้กับธุรกิจของคุณได้ค่ะและนี่แหละค่ะคนในอาชีพที่สามารถเป็นมืออาชีพตัวจริงได้จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพค่ะพบกันได้ใหม่กับรายการที่นี่มืออาชีพกับแพรวหัสยานะคะวันนี้แพรวและช่างเพชรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ